สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 827 ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย เผชิญหน้ากับคำถามของสื่ออวินต้วนหลิงเทียนได้แต่ส่ายหัว เจ็ดทวราเที่ยงแท้ชื่อนี้เขาเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก สื่ออวินได้ที่ฟังคำตอบของต้วนหลิงเทียนก็ลอบถอนหายใจอย่างลับๆนางรู้ดีว่าครั้งนี้เป็นนางคิดมากเกินไปจริงๆโลกล่าไหนเลยมีเรื่องบังเอิญแบบนี้ได้ทวราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งเป็นอะไรที่ลึกลับที่สุดยังพบเจอกันได้ง่ายๆเมื่อคิดถึงเรื่องนี้สื่ออวินก็ไม่คิดจะถามอะไรสืบต่อ เพราะนางรู้สึกว่าไม่จำเป็นแล้ว ตอนแรกนางยังหลงคิดว่าหากต้วนหลิงเทียนเป็นผู้สืบทอดนามหมอกพิรุณทวราเที่ยงแท้ลำดับที่หนึ่งจริงความสำเร็จในภายภาคหน้าย่อมไม่มีทางอ่อนด้อยกว่าเฟิ่งเทียนวูหากตัดสินจากพลังฝีมือและความสำเร็จในวันนี้ แต่ตอนนี้พอตระหนักได้ว่าต้วนหลิงเทียนไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเจ็ดทวราเที่ยงแท้นางจึงยึดถือความคิดเดิมต่อไปว่าวันหน้าเฟิ่งเทียนวูต้องก้าวล้ำสุดที่ต้วนหลิงเทียนจะเทียบติด เจ้าสนใจเข้าร่วมนิกายอัคคีล่องลอยและเป็นศิษย์ข้าหรือไม่ ครู่ต่อมาสื่ออวินก็เปิดประตูเห็นภูผากล่าวถามต้วนหลิงเทียน คำถามของนางทำให้ต้วนหลิงเทียนและเฟิ่งเทียนหวู่อึ้งไม่น้อย ด้วยศักยภาพพรสวรรค์ของเจ้า ความสำเร็จเจ้าในวันหน้าย่อมไร้ขีดจำกัดหากเจ้าเต็มไปใจเป็นศิษย์ข้าตำแหน่งประมุขนิกายอัคคีล่องลอยคนต่อไปก็คือเจ้า สื่ออวินมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนพร้อมให้คำมั่น หากเป็นคนอื่นสื่ออวินคงไม่กล่าวเสนออะไรแบบนี้ อย่างไรก็ตามศิษย์นางอย่างเฟิ่งเทียนหวู่เชื่อใจบุรุษผู้นี้นักและศิษย์นางก็ไม่ใช่ในตามืดบอดมองคนผิดจึงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหากส่งมอบนิกายอัคคีล่องลอยให้ต้วนหลิงเทียนสืบทอด หลังได้ยินคำของสื่ออวินคิ้วต้วนหลิงเทียนขมวดเป็นปมทันทียังหันมองไปทางเฟิ่งเทียนหวู่อย่างไม่รู้ตัว เจ้าอย่าได้คิดมากไป หลังจากที่เห็นว่าต้วนหลิงเทียนหันไปมองเฟิ่งเทียนหวู่สื่ออวินย่อมเข้าใจความคิดของต้วนหลิงเทียนจึงเร่งกล่าวออกมาทันทีเส้นทางที่เฟิ่งเทียนหวู่จะก้าวเดินนั้นมันต่างจากเจ้านักเป็นไปไม่ได้เลยที่นางจะรับสืบทอดตำแหน่งประมุขนิกายอัคคีล่องลอยในวันหน้าเพราะศักยภาพพรสวรรค์ของนางมิได้ถูกจำกัดอยู่แค่ประเทศฝูเฟิง ในวาจาของสื่ออวินเผยให้เห็นถึงความมั่นใจที่มีต่อเฟิ่งเทียนหวู่ นอกจากนี้ยังเผยให้เห็นว่าแค่ตำแหน่งประมุขนิกายอัคคีล่องลอยมันไม่คู่ควรให้เฟิ่งเทียนหวู่รับ ต้วนหลิงเทียนพอได้ยินก็หันมองสื่ออวินด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณอาวุโสสื่ออวินที่เมตตาแต่ข้ามีอาจารย์อยู่แล้ว ต้วนหลิงเทียนกล่าวปฏิเสธไปอย่างสุภาพ ตั้งแต่ที่เขาได้รับสืบทอดเคล็ดบำเพ็ญจิตยอดใจกระบี่ที่เป็นมรดกตกทอดของเซียนกระบี่ฟิงชายมาใจเขาก็ได้ยึดถือเซียนกระบี่ฟงชิงหยางเป็นดั่งอาจารย์ สื่ออวินที่คิดกล่าวโน้มน้าวเพิ่มเติมแต่พอเห็นสีหน้าแววตาเด็ดเดี่ยวนางก็ไม่คิดจะเปลืองลมหายใจกล่าวอะไรสืบต่อ นางรู้ดีว่าสายตาของต้วนหลิงเทียนหมายความว่าอย่างไรให้นางโน้มน้าวอีกฝ่ายให้ตายอีกฝ่ายก็ไม่ยอมเป็นศิษย์ของนาง จังหวะนี้นางอดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดหวังในใจ อย่างไรก็ตามแม้จะผิดหวังแต่นางก็ไม่คิดบังคับฝืนใจใคร เจ้าไม่ยอมรับข้าเป็นอาจารย์ก็ได้ไม่มีปัญหา ครู่หนึ่งสื่ออวินคล้ายตัดสินใจครั้งใหญ่อะไรได้จึงกล่าวออกมาชัดถ้อยชัดคำแต่ตราบใดที่เจ้าเข้าร่วมนิกายอัคคีล่องลอย เจ้ามิจำเป็นต้องนับถือผู้ใดกระทั่งข้าเป็นอาจารย์แต่ข้ายังจะสนับสนุนทรัพยากรบ่มเพาะที่ดีที่สุดให้เจ้าแน่นอนว่าหากเปลี่ยนใจเจ้าสามารถเป็นประมุขของนิกายอัคคีล่องลอยได้ทุกเมื่อ เห็นได้ชัดว่าสื่ออวินก็ให้ความสำคัญของพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนอย่างแท้จริง ท่านประมุขสื่ออวินน้ำใจนี้ของท่านข้าทำได้แค่รับไว้ด้วยใจแต่ข้าต้องขออภัยท่านด้วย เพราะข้าเกรงว่าข้าคงมิอาจทำตามข้อเสนออันดีของท่านได้ข้าเองก็ไม่ได้คิดจะรั้งอยู่ที่ประเทศฝูเฟิงนานนัก ต้วนหลิงเทียนยังคงกล่าวปฏิเสธออกมาอีกครั้งอย่างสุภาพ สื่ออวินที่ได้ยินคำตอบของต้วนหลิงเทียนเพียงขมวดคิ้วอยู่ย่นไปพักหนึ่งค่อยคลายลงทั้งพยักหน้า เมื่อได้ยืนยันแล้วว่าต้วนหลิงเทียนไม่ใช่คนของเจ็ดทวาราเที่ยงแท้และยืนยันได้ว่าต้วนหลิงเทียนไม่คิดเข้าร่วมนิกายอัคคีล่องลอยนางก็ไร้ความสนใจอะไรอีกเพียงกล่าวบอกเฟิ่งเทียนหวู่และต้วนหลิงเทียนอีกไม่กี่คำก็จากไป ต่อมาก็คงเหลือแต่ต้วนหลิงเทียนกับเฟิ่งเทียนหวู่เท่านั้น ทั้งคู่ต่างสงสัยในประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมาของอีกฝ่ายไม่น้อย ไม่นานต้วนหลิงเทียนก็ได้รับทราบประสบการณ์ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหลายปีของเฟิ่งเทียนหวู่นับตั้งแต่ช่วงที่นางออกจากทวีปเมคาล่องกระทั่งออกจากหมู่เกาะเซียนพ้นทะเลมายังนิกายอัคคีล่องลอย หากเทียบกับเส้นทางอันครุขระเผินเรื่องราวหวาดเสียวมากมายของเขาการเดินทางของเฟิ่งเทียนหวู่นับว่าราบรื่นมาก พี่ใหญ่ต้วนแล้วท่านเล่าเป็นเช่นไรบ้าง เฟิ่งเทียนหวู่กล่าวถามออกมาด้วยความสนใจ ต้วนหลิงเทียนพอได้ยินก็กล่าวเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นออกมาโดยไม่คิดจะปิดบังอะไรนางและก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไร รวมถึงเรื่องที่คู่มั่นทั้งสองของเขาตั้งครรภ์และตอนนี้เขาเองก็ไม่ทราบว่าพวกนางไปอยู่ที่ใด ขณะกล่าวใบหน้าของต้วนหลิงเทียนก็เป็นกังวลขึ้นมาไม่น้อย พี่ใหญ่ต้วนพี่สาวทั้งสองคนต้องปลอดภัยดีแน่ หลังจากได้ยินว่าลี่เฟยกับเคอเอ๋อตั้งครรภ์ลูกของต้วนหลิงเทียนลึกลงไปในแววตาเฟิ่งเทียนหวู่พลันเผยความอิจฉาออกมาขณะเดียวกันนางก็พยายามกล่าวปลอบต้วนหลิงเทียน จริงสิเทียนหวู่บิดาของเจ้าลุงเฟิ่งเองก็อยู่ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าด้วย ต้วนหลิงเทียนกล่าวบอกเฟิ่งเทียนหวู่ หลังจากที่เกิดเรื่องบนเกาะป้านเยเว่พวกลุงเฟิ่งก็ติดตามข้ามายังดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ต้วนหลิงเทียนยังเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่เฟิ่งหวู่ต้าวมาถึงดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าให้นางทราบ พอได้ยินว่าบิดาของนางมายังดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าสีหน้าเฟิ่งเทียนหวู่อดไม่ได้ที่จะเผยความสุขความยินดีออกมาแต่พอได้ยินว่าตอนนี้บิดาของนางไม่ทราบไปอยู่ที่ใดแล้วสีหน้าแววตาก็แปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นวิตกกังวลทันที เจ้าวางใจได้เลยลุงเฟิ่งอยู่กับศิษย์พี่ของข้าย่อมต้องปลอดภัยดีแน่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวปลอบโยนนอกจากนี้ที่ข้ามานิกายอัคคีล่องลอย ก็เพื่อที่จะได้รับชื่อเสียงเพราะมีเพียงแบบนี้ศิษย์พี่ของข้าจะได้รู้ว่าข้ามาอยู่ที่ประเทศฝูเฟิง ถึงตอนนั้นพอทราบข่าวศิษย์พี่ต้องมาหาข้าที่ตระกูลซือถูทันทีแน่ และข้ามั่นใจว่าลุงเฟิงก็ต้องมาที่ตระกูลซือถูด้วยเหมือนกัน เมื่อได้ยินคำกล่าวของต้วนหลิงเทียนแม้สีหน้าเฟิ่งเทียนหวูจะคลายกังวลไปไม่น้อยแต่นางก็ยังอดห่วงความปลอดภัยของเฟิ่งหวูเต้าไม่ได้อยู่ดี เทียนหวูพรุ่งนี้ข้าจะออกจากนิกายอัคคีล่องลอยเพื่อกลับตระกูลซือถูแล้ว ต้วนหลิงเทียนมองกล่าวกับเฟิ่งเทียนหวูเจ้าอยากไปกับข้าไหม เฟิ่งเทียนหวูแน่นอนว่าย่อมอยากไปกับต้วนหลิงเทียนเป็นธรรมดาอย่างไรก็ตามนางอดไม่ได้ที่จะนึกถึงอาจารย์อย่างซืออวินก่อนพี่ใหญ่ต้วนเรื่องนี้ข้าต้องไปถามท่านอาจารย์ก่อน เฟิ่งเทียนหวูไม่รอช้าอะไรเร่งรุดไปหาซืออวินทันที คำตอบของซืออวินนั้นง่ายดายนักหากเฟิ่งเทียนหวูยังไม่บรรลุขอบเขตเซียนห้ามมีให้นางก้าวเท้าออกจากนิกายอัคคีล่องลอยไปที่ใดแม้แต่ก้าวเดียวเพราะมันอันตรายเกินไป ถึงแม้ว่าซืออวินจะมีบารมีแต่โลกนี้กว้างใหญ่นักผู้ใดจะไปรู้ว่าจะมีใครบ้ากล้าโจมตีนางหรือไม่ เมื่อเห็นทีท่าของซืออวินว่าไม่อาจต่อรองได้เฟิ่งเทียนหวูก็รู้ดีว่าหากนางยังไม่ทะลวงไปถึงขอบเขตเซียนน่ากลัวว่าคงไม่ได้ก้าวเท้าออกจากนิกายอัคคีล่องลอยแน่แล้ว นอกจากนี้นางยังรู้ด้วยว่าทั้งหมดเป็นเพราะอาจารย์หวังดีต่อนาง ขอบเขตเซียน ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับเขาเองก็พอรู้ถึงเจตนาของซืออวินในเมื่ออาวุโสซืออวินตัดสินใจแบบนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้างั้นเทียนบูเจ้าก็อยู่ที่นี่เถอะ ถ้าลงถึงขอบเขตเซียนเมื่อไหร่ค่อยออกจากนิกายอัคคีล่องลอยมาหาข้า แน่นอนว่าก่อนจะถึงวันนั้นหากข้าว่างข้าจะแวะมาหาเจ้า เมื่อเห็นท่าทางไม่ค่อยเต็มใจของเฟิ่งเทียนหวูต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกว่าต้องพูดอะไรสักคำเขาจึงกล่าวบอกนางออกไปเพื่อให้นางคลายกังวลและไม่ต้องคิดมาก และถ้าลุงเฟิ่งมายังตระกูลซือถูเมื่อใดข้าจะพาลุงเฟิ่งมาหาเจ้าที่นี่ เมื่อเห็นเฟิ่งเทียนหวูเผยอาปากคิดกล่าวอะไรต้วนหลิงเทียนก็พอเดาได้จึงกล่าวเสริมเพื่อทำให้นางไม่ต้องห่วงเพราะเขารู้ว่าไม่พ้นนางต้องกล่าวถึงเรื่องเฟิ่งหวูเต้าแน่ ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนในที่สุดเฟิ่งเทียนหวูก็แย้มยิ้มออกมา ดังคำกล่าวที่ว่า นักรบยอมตายเพื่อสหายรู้ใจสตรีตั้งใจแต่งหน้าเพื่อคนรัก เช่นนั้นแล้วสำหรับอิสตรีเพียงเพื่อคนที่รักนางย่อมกระทำตามความพอใจของอีกฝ่าย เช้าวันต่อมาต้วนหลิงเทียนซือถูหางและซือถูโฮก็เดินทางออกจากนิกายอัคคีล่องลอย ขามานั้น ทีท่าของคนนิกายอัคคีล่องลอยช่างแสนเย็นชานัก ทว่าขากลับคนของนิกายอัคคีล่องลอยไม่กล้าละเลยท่าทีปฏิบัติด้วยไม่รู้เพราะกริ่งเกรงเฟิ่งเทียนหวูหรืออย่างไร เพราะในสายตาคนของนิกายอัคคีล่องลอยเฟิ่งเทียนหวู่คือประมุขนิกายคนต่อไปพวกมันย่อมไม่มีใครกล้าผิดใจกับบุรุษที่นางชมชอบเพื่อหาเรื่องใส่ตัว เทียนหวู่ส่งกันพันลี้สุดท้ายก็ต้องจากเจ้ากลับไปได้แล้ว ต้วนหลิงเทียนหัวเราะกล่าวกับเฟิ่งเทียนหวู่ พี่ใหญ่ต้วนข้าจะกลับไปหลังเห็นท่านไปแล้ว เฟิ่งเทียนหวู่กล่าวออกมาอย่างดื้อดึง ต้วนหลิงเทียนได้แต่ยิ้มเจือนๆแต่ไม่ได้พูดอะไรมากอีกหันหลังและจากไปพร้อมซือถูโฮ่และซือถูหังทันทีพริบตาร่างทั้งสามก็เหินลอยขึ้นฟ้าหายลับสายตาเฟิ่งเทียนหวู่ไป จนกระทั่งมองไปไม่เห็นแผ่นหลังไวๆของต้วนหลิงเทียนแล้วเฟิ่งเทียนหวู่จึงค่อยหักใจหันหลังกลับเข้าไปในนิกายอัคคีล่องลอย ท่านปรมาจารย์ต้วนความสัมพันธ์ของท่านกับแม่นางเฟิ่งที่แท้เป็นอันใดกันแน่ ไฉนแววตาท่าทางของนางยามเห็นท่าน คล้ายท่านเป็นสามีที่รักเลยเล่า ระหว่างเดินทางซือถูหังที่บังเกิดอาการคันในหัวใจยากจะเกา สุดท้ายก็อดรนทนไม่ไหวจำต้องถามต้วนหลิงเทียนออกมาให้รู้แล้วรู้รอด เผชิญกับคำถามนี้ของซือถูหังต้วนหลิงเทียนก็ได้แต่ยิ้มแห้งๆแต่ไม่ทราบจะตอบกลับไปอย่างไรดี ตอนนี้อารมณ์ของเขาก็ซับซ้อนไม่น้อยใจเขานั้นยอมรับเฟิ่งเทียนหวู่มานานแล้วหากแต่พอคิดถึงเรื่องคู่มั่นทั้งสองที่เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็ไม่ทราบเขาจึงไม่อาจคิดเรื่องพวกนี้ได้ เมื่อตระหนักได้ว่าต้วนหลิงเทียนไม่อยากกล่าวถึงซือถูหังก็ไม่คิดซักไซ้ไล่เลียงอะไรสืบต่อเพียงเปลี่ยนเรื่องไปทันทีท่านปรมาจารย์ต้วนหลังจากที่ท่านเอาชนะแม่นางเฟิ่งเมื่อวาน ข้าเชื่อว่าในเวลาอันสั้นชื่อเสียงของท่านต้องขจรขจายไปทั่วประเทศฝูเฟิงแน่ถึงตอนนั้นตราบใดที่ศิษย์พี่ของท่านอยู่ในประเทศฝูเฟิง ย่อมต้องได้ยินเรื่องราวของท่าน ถึงตอนนั้นเขาต้องมาหาท่านที่ตระกูลซือถูแน่นอน ซือถูหังกล่าว ข้าก็หวังไว้อย่างนั้น ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าเขาเองก็อยากให้เรื่องราวมันราบรื่นง่ายดาย ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกับซือถูหังและซือถูโฮ่เดินทางกลับเมืองหลวงคฤหาสน์คลื่นขจีสกุลหานก็เริ่มหวนคืนสู่ความสงบ หากแต่ความสงบนี้เพียงดำรงอยู่แต่ผิวเผินเท่านั้น ในฐานะอาวุโสสูงสุดของคฤหาสน์คลื่นขจีตอนนี้หลานชายคนเดียวของมันตายไปทั้งคนมีหรือหานสิ้นจะปล่อยวางเรื่องราวนี้ง่ายๆไม่ว่ามันจะเป็นใครกล้ามาฆ่าหลานชายของข้าข้าจะให้ทั้งโคตรมันชดใช้ด้วยชีวิต ลูกตาหานสิ้นเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานราวกับมันกลายเป็นมารร้ายกระหายเลือด ในเวลาเดียวกันทางด้านหานเฉวียนไนและคนอื่นๆก็เดินทางมาถึงอาณาจักรนภาล่องในทวีปเมคาล่องแล้ว และไม่นานทั้งหมดก็ได้รับทราบเบาะแสที่ต้วนหลิงเทียนฝากสหายเก่าเอาไว้ สำนักจันจันแสง หานเฉวียนในและคนอื่นๆพอได้รับเบาะแสที่อยู่ของต้วนหลิงเทียนทั้งหมดก็เร่งเดินทางออกจากทวีปเมคาล่องมุ่งหน้าย้อนกลับไปยังดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าทันที จุดหมายปลายทางของพวกนางคือสำนักจันจันแสง ตอนนี้เองทางด้านสำนักจันจันแสง ผู้คนในสำนักก็เริ่มพบเห็นเรื่องผิดปกติเพราะพวกมันตระหนักได้ว่ายอดฝีมือขอบเขตเซียนทั้งหมดของสำนักได้หายตัวไปอย่างลึกลับรวมถึงประมุขก็ไม่เคยปรากฏตัวที่โถงหลักอีกเลย เมื่ออาวุโสฝ่ายในบางคนตัดสินใจเข้าไปสืบเรื่องราวในเขตหวงห้าม ในที่สุดมันก็พบว่าไม่มีใครอยู่สักคนในตอนแรกพวกมันก็จงใจปิดเรื่องนี้เอาไว้ อย่างไรก็ตามสุดท้ายกระดาษก็ไม่อาจห่อไฟไม่นานข่าวการหายตัวไปของประมุขและยอดฝีมือขอบเขตเซียนของสำนักก็เริ่มแพร่กระจายไปในสำนักจันจรัสแสงและทุกคนในสำนักจันจันแสงก็ตระหนักได้ถึงหายนะที่กำลังคืบคลานเข้ามา เพราะเมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปอีก8ขุมพลังก็จ้องจะหยิบชิ้นปลามันด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นขุมพลังที่เคยมีสัมพันธ์อันดีกับสำนักจันจันแสงมาก่อนหรือขุมพลังที่มีเรื่องราวกับสำนักจันจันแสงพอพวกมันพบว่าสำนักจันจรัสแสงไร้ยอดฝีมือในขอบเขตเซียนคุ้มกะลาหัวพวกมันก็เริ่มบังเกิดความโลภในทรัพยากรของสำนักแต่ละฝ่ายเริ่มลงมือเคลื่อนไหวกันทั้งสิ้น ไม่นานสำนักจันจันแสงก็ถูกผู้คนบุกมาช่วงชิงทุกอย่างทรัพย์สมบัติถูกตัดเฉือนหันแบ่งปันชื้นเนื้อหอมหวานกระทั่งรุ่นเยาว์ที่พอมีแววก็ไม่เว้นถูกแบ่งสรรปันส่วนไปตามแต่ละขุมพลัง เหล่ารองเจ้าสำนักนั้นเสมือนนกรู้พวกมันชิงเอาตัวรอดไปก่อนใครทั้งพยายามฉกฉวยทรัพยากรล้ำค่าของสำนักแล้วรีบเตลิดหนีไปก่อนที่จะเกิดเรื่อง ได้กำไรกันไปเป็นกอบเป็นกำนัก ส่วนเหล่าอาวุโสและศิษย์ของสำนักจันจันแสงที่ไม่รู้จะทำอย่างไรต้องเผชิญหน้ากับผู้รุกรานเข้ามากวาดทุกสิ่งอย่างไปต่อหน้าต่อตาอย่างที่ไม่อาจต้านทานอะไรได้ เพียงเวลาแค่ไม่นานสำนักจันจันแสงก็เหลือแต่ชื่อ กว่าที่พวกหานเฉวียนนี่จะมาถึงสำนักจันจันแสงก็ไม่อาจเรียกว่าสำนักได้อีกแล้ว ถึงแม้ว่าจะได้รับทราบข่าวของต้วนหลิงเทียนจากอดีตศิษย์ที่ยังคงอาศัยสายแร่หินเซียนบ่มเพาะพลังอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะหายตัวไปแต่ศิษย์ยี่เหลือก็รู้แค่ว่าต้วนหลิงเทียนได้จากไปแล้วเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นๆพวกมันที่เป็นชนชั้นปลายแถวก็ไม่ได้รู้อะไรมากมาย ดังนั้นเบาะแสของต้วนหลิงเทียนก็ได้ขาดหายไปที่นี่อีกครั้ง พี่ใหญ่หลิงเทียนท่านไปอยู่ที่ใดกันแน่ ใบหน้าของหานเฉวียนได้เต็มไปด้วยความกังวลเพราะนางรับทราบจากศิษย์สำนักจันจันแสงมาว่าก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะหายตัวไปสถานการณ์ของเขาก็ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไรเห็นว่าได้สังหารขอบเขตเซียนซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างไม่อาจอภัยให้ได้ ในเมื่อเบาะแสมันขาดหายไปแล้ว หานเฉวียนนี่ก็ทำได้แค่ย้อนกลับไปยังคฤหาสน์คลื่นขจีสกุลหานเท่านั้น อย่างไรก็ตามพอนางกลับมาถึงคฤหาสน์คลื่นขจีได้ไม่ทันไรก็ได้ยินจากชิงหนูว่าลี่เฟยถูกใครก็ไม่ทราบรับตัวไปพร้อมลูกน้อยเสียแล้ว คุณหนูท่านอย่าได้กังวลไปผู้ที่มารับตัวแม่นางลี่เฟยกับทารก สมควรเป็นคนของบิดาต้วนหลิงเทียน ชิงหนูกล่าวเรื่องนี้ข้าคาดจากวาจาที่คนผู้นั้นกล่าวทิ้งไว้ เห็นว่าแม่นางลี่เฟยเป็นฮูหยินของนายน้อย คนของบิดาพี่ใหญ่หลิงเทียนหรือ หานเฉวียนได้พอได้ฟังเรื่องนี้ก็พอได้โล่งใจขึ้นมาหน่อยแล้วมิมีร่องรอยอื่นใดจากผู้ที่พาตัวพี่สาวลี่เฟยไปเลยเหรอ ไม่เลย คิงหนูส่ายหัวไปมาหากแต่สีหน้าแววตาของนางก็แลดูลอกแลกเล็กน้อย หือมีเรื่องอะไรอีกงั้นหรือ หานเฉวียนในนั้นเรียกว่าตั้งแต่เด็กจนโตล้วนอยู่กับชิงหนูมาตลอด พอได้เห็นสีหน้าแววตาของชิงหนูใจนางก็รู้สึกถึงลางไม่ดีทันที ชิงหนูถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งสุดท้ายก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวก่อนที่ลี่เฟยจะจากไปออกมา เป็นหานจิ้นเหนียนคิดก่อการอุบาทกับแม่นางลี่เฟย โชคดีที่คนของบิดาต้วนหลิงเทียนมาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันเวลา หลังจากที่ยอดฝีมือผู้นั้นฆ่าหานจิ้นเหนียนตายก็พาตัวลี่เฟยกับทารกน้อยจากไปโดยที่มิมีผู้ใดในคฤหาสน์คลื่นขจีสัมผัสถึงความเคลื่อนไหวได้เลย ชิงหนูกล่าว หานจิ้นเหนียน หลังจากที่ได้ทราบว่าหานจิ้นเหนียนคิดล่วงเกินลี่เฟยใบหน้าหานเฉวียนนี่ก็บิดเบี้ยวไปปานยักย้ายมาลูกตากระจ่างปานสยามสารเผยความดุร้ายเย็นเยียบออกมาทันที ตอนนี้ถ้าหากหานจิ้นเหนียนมันมาอยู่ใกล้ๆมือ นางจะฟาดมันให้ตาย เสี่ยวเฮยเสี่ยวไปและเสี่ยวจินก็โมโหจนสองตาแดงก่ำคุณหนูมันถูกฆ่าตายไปแล้ว พอตระหนักได้ถึงจิตสังหารจากหานเฉวียนในและเจ้าตัวเล็กทั้งสามชิงหนูพลันกล่าวสืบต่อ ตายได้ดี เสี่ยวเฮยกำหมัดพร้อมคำรามออกมาอย่างสะใจ เสี่ยวจินกับเสี่ยวไปก็พักหน้าด้วยความถูกใจยังเผยให้เห็นว่ายินดีปรีดาไม่น้อย วาจาเหล่านี้เพียงกล่าวกันแค่นี้เถอะหากอาวุโสหานสิ้นมาได้ยินเข้าเดี๋ยวจักเป็นเรื่องเอา ชิงหนูระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน มันรู้แล้วจะอย่างไร หานเฉวียนในสายแยะยิ้มเย้ยออกมาด้วยสายตาเย็นชาตัวอุบาทหานจิ้นเหนียนมันสมควรตายแล้ว ยังดีที่มันก่อการอุบาทไม่สำเร็จหาไม่แล้ววันหน้าข้ามิรู้จะพบหน้าพี่สาวลี่เฟยกับพี่ใหญ่หลิงเทียนอย่างไรและถ้าหากมันยังไม่ตายข้านี่ล่ะจะรีบไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้ต่อให้อาวุโสหานสิ้นจะมีโมโหก็ช่างหัวมันไปสิ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรหานจิ้นเหนียนก็ตายไปแล้ว ด้วยเหตุนี้โทสะของหานเฉวียนนี่จึงสงบลงได้ในเวลาอันสั้นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือค้นหาว่าพี่สาวลี่เฟยถูกผู้ใดพาตัวไปฆ่ามั่นใจว่ายอดฝีมือที่เข้ามาพาตัวพี่สาวลี่เฟยไปต้องทรงอย่างยิ่ง ถึงขั้นที่สามารถพาตัวพี่สาวลี่เฟยไปภายใต้จมูกยอดฝีมือของตระกูลหานเราโดยที่มิมีผู้ใดรู้ตัว ดูเหมือนว่าฐานะของบิดาพี่ใหญ่หลิงเทียนในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าจักมิใช่ธรรมดาเสียแล้ว ถึงแม้คาดว่าลี่เฟยน่าจะถูกคนของบิดาต้วนหลิงเทียนพาตัวไปแต่หานเฉวียนนี่ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อทั้งหมดและอยากรู้ไม่น้อยว่าลี่เฟยถูกพาตัวไปที่ใดกัน อย่างไรก็ตามหานเฉวียนไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าลี่เฟยจะถูกพาไปอยู่ที่ตำหนักเมคาครามแล้ว ตำหนักเมคาครามนั้นเป็นขุมพลังกึ่งชั้น3ในภูมิภาคเบื้องล่างของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าไม่ใช่อะไรที่ขุมพลังชั้น5 อย่างคฤหาสน์คลื่นขจีจะมีสัมพันธ์ด้วยได้เช่นนั้นเรื่องตามหาตัวลี่เฟยคงยากที่จะกระทำได้ ในตำหนักเมคาครามที่ลอยล่องเหนือฟ้าห่างไกลจากความวุ่นวายลี่เฟยที่ถูกพาตัวมาก็ได้พบเจอกับลี่หรัวอีกครั้งทำให้ลี่หรัวมีความสุขความยินดีนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนางได้เห็นทารกที่อยู่ในอ้อมแขนลี่เฟยนางก็ตื่นเต้นยินดีสุดที่จะหาใดเปรียบแย้มยิ้มไม่หุบข้ามีหลานชายแล้ว ข้ามีหลานชายแล้ว ทว่าหลังจากที่ตื่นเต้นไปพักใหญ่ลี่หรัวพลันได้สติเร่งหันกลับมาถามลี่เฟยทันทีแล้วเคอเอ๋อเล่าก่อนที่ข้าจะออกจากทวีปเมคาล่องข้าได้ยินเทียนเอ๋อบอกว่าเจ้าอยู่กับเคอเอ๋อมิใช่หรือ ได้ยินคำถามนี้ของลี่หรัวลี่เฟยพลันนิ่งเงียบไปสองตาอันงดงามของนางเริ่มสั่นระริกยังเอ่อคลอไปด้วยน้ำตาทันที เกิดอะไรขึ้น ลี่หรัวพลันสังหรณ์ใจไม่ดีขึ้นมา น้าหรัว ทว่าทันทีที่ลี่เฟยกล่าวออกมาก็ถูกลี่หรัวขัดเอาไว้ก่อนเจ้าให้กำเนิดหลานชายข้าแล้วยังเรียกหาข้าว่าน้าอีกหรือ ท่านแม่ พอเปลี่ยนวาจาเรียกหาในที่สุดลี่เฟยก็ยากระงับสืบไปหยาดน้ำตาพลันไหลพรากออกมารดแก้มงามเป็นสาย ไม่นานลี่หรัวก็ได้รับทราบเรื่องราวทุกอย่างจากปากลี่เฟยและทั้งหมดที่นางทราบก็คือสิ่งที่ต้วนหรูเฟิงรู้อยู่แล้ว รวมถึงเรื่องการหายตัวไปของต้วนหลิงเทียนกระทั่งเรื่องที่เคอเอ๋อถูกผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นพี่สาวฝาแฝดพาตัวไป หลังจากที่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดร่างลี่หรัวพลันสถานไปทันทีสีหน้ายังซีดเซียวลงอย่างมากเรื่องทั้งหมดนี้พ่อเจ้ารู้หรือไม่ ท่านพ่อทราบแล้ว ลี่เฟยพยักหน้า ลี่หรัวได้ยินดังนั้นก็เร่งส่งเด็กน้อยในอ้อมอกคืนลี่เฟยไปก่อนที่จะมุ่งหน้าไปหาต้วนหรูเฟิงทันที หรัวเอ๋อ เจ้ารู้เรื่องแล้วหรือ เมื่อเห็นสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีของลี่หรัวที่บุกเข้ามาหาต้วนหรูเฟิงย่อมคาดเดาเรื่องราวได้อดไม่ได้ที่จะลอบทอดถอนในใจ พี่รู้ว่าเจ้าคิดกล่าวเรื่องอะไร พี่ได้ส่งคนออกไปตามหาตัวเทียนเอ๋อแล้ว ส่วนเคอเอ๋อนั้นเพราะนางถูกคนของลัทธิบูชาไฟพาตัวไปพี่ไร้อำนาจทำอะไรในเรื่องนี้ได้เรื่องนี้นางต้องพึ่งโชคชะตาของนางเองแล้ว วาจาท้ายประโยคของต้วนหรูเฟิงก็เผยให้เห็นถึงความอับจนหนทาง พึ่งโชคชะตาของนางเอง ลี่หรัวตัวสั่นระริกไปโดยพลัน สองตายังเริ่มแดงรื้นขึ้นมาไม่นานหยาดน้ำตาสองสายเริ่มไหลรินกล่าวออกด้วยเสียงสั่นเครือคล้ายรับไม่ไหวใกล้พังทลายเต็มทีท่านพี่หมายความว่าข้าได้แต่ฝากชีวิตของนางกับหลานข้าไว้กับสวรรค์งั้นหรือ